นี่ยังดังอยู่นะตีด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  นี่เรากดไหนสั้นลองเปิดไฟอีกทีดิหน้าตามันเป็นไง มันต้องจิ้มเข้าไปข้างในใช่ไหม สั้นลองจิ้มอีกทีดิ
ตัวแรกนะ
มันสีฟ้า ตัวล่างเปล่าวะเดี๋ยวนะอ๋ออยู่ตัวล่างตัวล่างสุดเลยใช่ไหม
ตัวล่างสีแดงป่ะ
เออเบรกเกอร์มันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมต้องตัวล่างตัวล่างสุดสีฟ้ามันมีฟ้ากับแดงอ่ะ ต้องกดสีอะไรสีฟ้าใช่ไหม อ๋อเนี่ยที่เป็นปุ่มอ่ะสั้นลองกดที่ปุ่มสั้นปุ่มข้างล่างนู่นนะ
ตัวไหน
ปุ่มข้างล่างเนี่ยอันเล็กๆอ่ะปุ่มเล็กๆข้างล่างเออข้างล่างสีฟ้า
นี่นะ สีฟ้าสีฟ้าไม่มีปุ่มเลย
เออ สีเขียวอ่ะนะเห็นป่ะล่ะที่อยู่ใต้ข้างๆสีแดงอ่ะ
นี่นะ
เออเนี่ย อ่ะกดกดสีเขียวใช่ไหม
ได้
อันนี้กดเลยสั้นไม่เป็นไรหรอก เออนั่นแหละ กดไปแล้วกดแตะดังแต๊กนะนะ อ่ะไหนลองเปิดอีกทีดิมีแววไหม เออหายแล้ว
อืม
หายแล้ว แล้วลองชั่งดูอีกทีได้ไหม เหรอแล้วมันมีอะไรค้างอยู่ไหม เนี่ยพอเปิดแล้วมันจะมันจะเหมือนมีอะไรค้างอยู่อะ ไหนลองท่านลองเปิดดิค้างในท่อ ใช่ไหม เนี่ย ได้ยินปะ มัน เออ แล้วหมดไหมไม่หมดใช่ไหม ไม่ใช่ปูนหมดฮะ
ปูนไม่หมดเธอปูนมาเมื่อวานเนี่ย
ปูนไม่หมดหรอก นะ เอาปูนมาแต่มันค้างใช่ไหมมันเหมือนอะไรค้างอยู่วะวะ
ถ้าปูนไม่หมดก็มันจะดังโพดโพดไปอันนี้ปูนไม่หมด
เออนี่มันดัง อืม แล้วอย่างนี้มัน มันย้อนก็ไม่ได้ใช่ไหมปั่นย้อนก็ไม่ได้เนอะ
ไม่ได้
มันต้องถอดใช่ไหม
แต่ตรงไซโลเนี่ยปล่อยปล่อยออกได้